สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง Factor Analysis นะครับ หรือการวิเคราะห์องค์ประกอบ การวิเคราะห์ Factor Analysis นะครับ ถูกเรียกในชื่อที่เป็นการวิเคราะห์องค์ประกอบ หรือการวิเคราะห์ตัวประกอบ บางครั้งก็อาจจะเรียกว่าเป็นการวิเคราะห์ปัจจัยครับ เป็นเทคนิคในการวิเคราะห์หลายตัวแปรเพื่อลดขนาดข้อมูล โดยสร้างตัวแปรเพียงไม่กี่ตัวที่เรียกว่า Factor เพื่อเป็นตัวแทนของชุดตัวแปรทั้งหลายนะครับ Factor นี้จะใช้วัดตัวแปรนามธรรมครับ ซึ่งไม่สามารถวัดได้จากตัวแปรเพียงตัวเดียว เช่น ความสุข ความสำเร็จนะครับ และก็ความเป็นผู้นำเป็นต้น สถิติตัวนี้นะครับใช้เทคนิควิเคราะห์หลายตัวแปรครับ และเป็นการจัดการตัวแปรเพื่อลดขนาด ลดจำนวน และลดมิตินะครับ การลดนี้มีเป้าหมายเพื่อลดความซ้ำซ้อนของข้อมูลนะครับ และเทคนิคที่ใช้นะครับ ในการวิเคราะห์ Factor Analysis ก็คือเป็นการวิเคราะห์สหสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรครับ ดังนั้นเมื่อทำการวิเคราะห์ด้วย correlation นะครับ จึงเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่เป็นแบบ association หรือเป็นความสัมพันธ์เชิงเกี่ยวข้อง ในเชิงตัวเลขหรือเชิงของค่านะครับ ดังนั้นการวิเคราะห์ Factor Analysis นะครับ ก็เป็นการสร้างตัวแปรองค์ประกอบขึ้นมาใหม่นะครับ จากข้อมูลเดิมนะครับ ตัวแปรที่สัมพันธ์กันสูงนะครับ ก็จะถูกจัดอยู่ในองค์ประกอบเดียวกัน ตัวแปรที่อยู่ในคนละองค์ประกอบก็จะมีความสัมพันธ์กันน้อย หรือไม่มีเลย ในการที่จะวิเคราะห์ Factor Analysis นะครับ เราก็ต้องมาเข้าใจถึงองค์ประกอบ เกี่ยวกับการวัดด้วยนะครับ ในการวัดหรือค่าสังเกตที่เราเก็บรวบรวมข้อมูลมาได้จะประกอบด้วยค่าคะแนนจริงนะครับ true score กับ error term นะครับ ซึ่ง ในการวัดเองนะครับ ก็จำแนก ให้ละเอียดได้อีกนะครับ ก็คือในส่วนที่เป็น error นะครับ กับส่วนคะแนนจริง ในคะแนนจริงนี้ก็ยังจำแนกออกเป็น common กับ specific ครับ common นี้ก็คือส่วนที่จะนำไปร่วมกันอธิบาย factor ครับ ส่วน specific ก็คือส่วนที่มีความเฉพาะตัวความต่างของมาตรวัดแต่ละตัวนะครับ ซึ่งในการวัดแล้วนะครับ เราก็ต้องการ reliability ที่สูงกว่าจุดเจ็ดครับ ถ้าหาก reliability ต่ำกว่าจุดเจ็ด error term ก็จะต้องมีมากกว่านะครับ error term ที่มีมากกว่าจุดสามจะทำให้เครื่องมือวัดนั้นวัดได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับ สำหรับสถิติตัวนี้นะครับ หรือ Factor Analysis นั้นจำแนกได้ สอง แบบก็คือการวิเคราะห์องค์ประกอบเชิงสำรวจ หรือ Exploratory Factor Analysis หรือเราจะเรียกกันสั้นๆว่า EFA นะครับ กรณีนี้เป็น เรื่องประเด็นที่นักวิจัยนะครับไม่มีความรู้เกี่ยวกับข้อมูลครับ มีเป้าหมายเพียงต้องการลดขนาดของข้อมูลให้เล็กลงนะครับ ตัวที่สองนะครับเป็นการวิเคราะห์องค์ประกอบเชิงยืนยันหรือ Confirmatory Factor Analysis นะครับเรียกสั้นๆว่า CFA นะครับการวิเคราะห์นี้จะต้องมีการทบทวนวรรณกรรมหรือเอกสารมาก่อนนะครับ เรารู้ว่าตัวแปรมีอะไรบ้าง และเราทราบองค์ประกอบครับ ในการวิเคราะห์นะครับ Factor Analysis นะครับทำอะไรได้บ้างนะครับ ในการวิเคราะห์ Factor Analysis นะครับช่วยในการลดจำนวนข้อมูลตัวแปรให้อยู่ในองค์ประกอบใหม่นะครับ และ แทนที่ตัวแปรจำนวนมากนะครับ ด้วยตัวแปรที่มีความหมายมากกว่านะครับ Factor Score นะครับจะถูกคำนวณขึ้นมาเพื่อเป็นค่าตัวแทนนะครับของตัวแปรองค์ประกอบใหม่ และสามารถนำไปวิเคราะห์ต่อได้นะครับ การวิเคราะห์ Factor Analysis เองนะครับยังเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งในการที่จะเป็น เปลี่ยนรูปของข้อมูลหรือ Data Transform นะครับ และยังช่วยแก้ไขปัญหา Collinearity และ Multicollinearity ในระหว่างตัวแปรสังเกตทั้งหลายนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือช่วยให้นักวิจัยเข้าใจโครงสร้างความสัมพันธ์ของตัวแปรที่อยู่ในองค์ประกอบเดียวกัน หรือตัวแปรที่อยู่ในต่างองค์ประกอบกันครับ เงื่อนไขในการวิเคราะห์ Factor Analysis นะครับหรือ Assumption ในการใช้ มีดังนี้นะครับ หนึ่ง ข้อมูลต้องแจกแจงแบบปกติหลายตัวแปรครับ และไม่มีค่าผิดปกตินะครับ ไม่มี perfect multicollinearity และไม่มี homoscedasticity นะครับระหว่างตัวแปร ตัวแปรนะครับมีความสัมพันธ์กันเชิงเส้นตรง และข้อมูลมีระดับการวัดแบบ ช่วงขึ้นไปหรือ interval scale ratio scale เป็นต้น ทีนี้นะครับในการวิเคราะห์ก็ต้องการขนาดของกลุ่มตัวอย่าง ในระดับหนึ่งนะครับ ควรจะพิจารณาจำนวนตัวแปรด้วยครับ ว่ามีจำนวนตัวแปรกี่ตัวนะครับบางท่านก็แนะนำว่าประมาณ ห้าถึงสิบ เท่าของตัวแปรที่ใช้นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการอีกวิธีการหนึ่งครับ หรือนะครับก็กำหนดนะครับช่วงออกมานะครับ อย่างเช่นนะครับ ถ้าเกิดประมาณสักร้อยขึ้นไปก็ถือว่านะครับน้อยเกินไปนะครับ ถ้า สองร้อย ขึ้นไปก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้ สามร้อย ขึ้นไปถือว่าดี ห้าร้อย ถือว่าดีมาก และพันหนึ่งหรือมากกว่าก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ดังนั้นโดยภาพรวมๆแล้วนะครับ ผมแนะนำว่าถ้ามีตัวอย่างมากได้ก็ยิ่งดีครับ นี้ข้อแนะนำต่อมานะครับ ตัวแปรองค์ประกอบหนึ่งๆควรจะมีอย่างน้อยตัวแปรครับ ตัวแปรที่มีองค์ประกอบนะครับสองตัวแปรควรจะมีสหสัมพันธ์กันสูงครับ R มากกว่าจุดเจ็ดนะครับ และองค์ประกอบอื่นๆก็ไม่ค่อยสัมพันธ์กันนะครับ แล้วมีโดดเด่นอยู่สองตัวนะครับ ลักษณะนี้ก็อาจจะใช้องค์ประกอบที่มีสองตัวแปรก็ได้ครับ ลักษณะอีกประเด็นหนึ่งก็คือพิจารณาที่ Factor loading ครับ ตัวแปรขององค์ประกอบส่วนใหญ่นะครับ สูงมากกว่าจุดแปด ลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้ามี Factor loading สูงๆครับจำนวนตัวอย่างไม่ต้องมากก็ได้ครับ n มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ถือว่าเพียงพอครับ การวิเคราะห์นะครับ ควรจะมี correlation ระหว่างตัวแปรสูงกว่าจุดสามขึ้นไปนะครับ ถึงจะทำให้การวัดและ factor นั้นนะครับ มีความน่าเชื่อถือครับ ตัวต่อมานะครับก็คือในการวิเคราะห์ Factor Analysis นะครับ จะแบ่งขั้นตอนในการวิเคราะห์ออกเป็น สาม ส่วนครับ หลักๆก็คือส่วนแรกคำนวณหา Factor Loading ครับ ต่อมาก็คือคำนวณการหมุนแกนครับ เมื่อหมุนแกนแล้วก็จะคำนวณหา Factor Loading Factor Score นะครับ ดังนั้นก็มีอยู่ สาม ขั้นตอนนะครับ สำหรับนะครับสูตรสมการในการวิเคราะห์ Factor Analysis นะครับ แสดงด้วยสูตรง่ายๆก็คือ x i นี้ก็คือจำนวนค่าสังเกตที่วัดได้จาก i นะครับ a ก็คือค่าสัมประสิทธิ์นะครับ หรือ loading factor นะครับ factor loading เอ ไอ หนึ่ง ก็คือ factor loading ของ factor ที่ หนึ่ง เอ ไอ สอง ก็คือ factor loading ของ factor ที่ สอง นะครับ เอ ไอ เอ็ม ก็คือ ค่าสัมประสิทธิ์หรือ factor loading ของ factor m นะครับ เมื่อทำการคำนวณแล้วนะครับ ก็จะ ทำการคำนวณหาค่า factor loading นะครับของแต่ละ factor ครับ ทีนี้นะครับในการวิเคราะห์องค์ประกอบก็แบ่งองค์ประกอบได้ สอง รูปแบบนะครับ ก็คือองค์ประกอบที่ร่วมกันก็คือ common factor เป็นองค์ประกอบที่มีตัวแปรร่วมกันตั้งแต่ สอง ตัวขึ้นไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ความสามารถหรือทักษะทางด้านตัวเลขนะครับ ก็เป็นการทดสอบบวกลบคูณหารนะครับ ซึ่งอาจจะวัดจากการทดสอบหลาย ๆ ด้านเข้าร่วมกัน ทีนี้องค์ประกอบเฉพาะหรือ specific factor นะครับ เป็นองค์ประกอบที่วัดมาจากตัวแปรเดียว ยกตัวอย่างเช่น ทักษะทางด้าน การสนทนานะครับ ซึ่ง ใช้การทดสอบการสัมภาษณ์นะครับ ซึ่งวัดการทดสอบการสัมภาษณ์เพียงตัวเดียวนะครับ ลักษณะนี้ก็เรียกว่าเป็นองค์ประกอบเฉพาะครับ ต่อมานะครับในการวิเคราะห์นะครับที่มีองค์ประกอบร่วมหรือ common factor เยอะๆนะครับ ก็จะมีการ พูดถึงประเด็นของความร่วมกันหรือ commonality นะครับ เป็นการวิเคราะห์สหสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรหนึ่งกับตัวแปรอื่นๆนะครับ ซึ่งจะมีค่า ศูนย์ถึงหนึ่ง นะครับ ถ้า ศูนย์ ก็ต่ำไปนะครับ และถ้าเกิดต่ำกว่าจุดสามก็ควรจะตัดออกไปครับ แล้ว สูงสุดก็คือ หนึ่ง ครับ ทีนี้นะครับเมื่อมีการวิเคราะห์ factor นะครับ อีกมิติหนึ่งก็คือการหมุนแกนครับ เพื่อหาความสัมพันธ์ ที่ดีที่สุดนะครับ เทคนิคการหมุนแกนหลักๆ ก็จะมีอยู่ สอง วิธีก็คือการหมุนแกนแบบตั้งฉากครับ และการหมุนองค์ประกอบแบบไม่ตั้งฉากครับ ในกรณีการที่หมุนองค์ประกอบตั้งฉากนะครับ จะกำหนดให้แต่ละองค์ประกอบไม่มีความสัมพันธ์กันครับ แต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะที่ไม่เป็นมุมฉากนะครับ ก็อนุโลมให้องค์ประกอบแต่ละองค์ประกอบมีความสัมพันธ์กันได้ครับ ในการวิเคราะห์นะครับ นิยมใช้อยู่ สอง รูปแบบก็คือ Varimax ครับ ซึ่งจะเซตเป็น default ในการวิเคราะห์ในโปรแกรม SPSS ครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ ProMax นะตัวอย่างขนาดใหญ่ เพราะวิเคราะห์ได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็ยังช่วยเพิ่ม loading ให้ด้วยนะครับ ทีนี้นะครับการหมุนแกนนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าการเลือกของเรานะครับมีความถูกต้องนะครับ หมุนแกนได้ถูกต้องนะครับ มีข้อแนะนำอย่างหนึ่งก็คือการดูที่ Factor Correlation Matrix ครับ ถ้าเกิดการ เลือกนะครับวิธีหมุนนั้นมีความสอดคล้องกับข้อมูลได้ดีนะครับ Factor Correlation Matrix นะครับในแต่ละด้านของ ค่าสัมประสิทธิ์นะครับ จะมีความ สมมาตรกันหรือสมดุลกันนะครับ อย่างเช่น factor สอง กับ หนึ่งนะครับ ก็คือจุด สี่แปดหนึ่ง ตัวนี้ก็ หนึ่ง กับ สอง ก็เป็นจุดสี่แปดหนึ่ง จะเห็นว่า สอง ข้างนี้เท่ากันครับ ถ้าเท่ากันลักษณะนี้นะครับ หรือใกล้เคียงกัน ก็ถือว่า วิธีการในการเลือกวิธีหมุนแกนของเรานั้น มีความสอดคล้องกับข้อมูลดีครับ ทีนี้นะครับในการวิเคราะห์ Factor Analysis เองก็ยังสามารถพัฒนา ไปสู่การวิเคราะห์อื่น ๆ ได้นะครับ อย่างเช่น การวิเคราะห์ EFA นะครับ EFA ก็จะมีลักษณะเป็นการวิเคราะห์แบบองค์ประกอบเชิงสำรวจนะครับ อาจจะใช้รูปโครงสร้างในการทดสอบแบบนี้ครับ อีกกรณีหนึ่งคือการวิเคราะห์แบบ CFA นะครับ การวิเคราะห์ confirm หรือยืนยันแนวคิดนะครับ องค์ประกอบนะครับ ก็จะใช้ในรูปแบบของภาพที่ B นะครับ ในการวิเคราะห์ องค์ประกอบเชิงยืนยันนะครับ แนะนำว่าไม่ควรจะใช้ EFA มาใช้ในการวิเคราะห์นะครับ ทีนี้นะครับการวิเคราะห์องค์ประกอบ หรือ Factor Analysis เองยังสามารถที่จะทำการวิเคราะห์แบบ หลายระดับได้นะครับ เป็น Hierarchical CFA นะครับ ลักษณะตัวนี้นะครับก็นิยมนะครับนำมาใช้นะครับอีกวิธีหนึ่งครับ ซึ่งก็จะทำให้รู้ว่าอิทธิพลแต่ละด้านนั้นมีอิทธิพลมากน้อย เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วตัวไหนมีอิทธิพลมากที่สุดนะครับ ต่อในเรื่องที่เราสนใจครับ นอกจากนี้แล้วเรายังสามารถใช้ EFA นะครับในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็นเรียกว่าเป็น Item Parceling นะครับ อันนี้เป็นการวิเคราะห์แบบใช้นะครับ ตัวชี้วัดทุกตัวนะครับนำเข้ามาสู่การวิเคราะห์ ซึ่งจะทำให้ แบบจำลองของเรานั้นเทอะทะมากเลยนะครับ เพราะว่าต้องใช้หลาย ๆ ตัวนะครับ อย่างตัวนี้มี สามสิบสาม ตัว นี้ก็มี สามสิบสาม ตัว และตัวนี้ก็อีก สามสิบสาม ตัว ดังนั้นจะเห็นว่าแต่ละตัวชี้วัดนั้นมีจำนวนมากทำให้สมการนั้นค่อนข้างจะเทอะทะครับ เราสามารถใช้เทคนิค parceling นะครับ มาช่วยลดรูปนะครับทำให้การวิเคราะห์นั้นมีความกระชับนะครับ ไม่เทอะทะได้นะครับ ยังมีการนำเอานะครับ Factor Analysis มาวิเคราะห์ ร่วมกันครับ อย่างเช่นใช้ทั้ง EFA และ CFA มาร่วมใน แบบโครงแบบจำลองสมการโครงสร้างร่วมกันครับ ในส่วนตัวนี้จะเป็นลักษณะของ EFA ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของ CFA ซึ่งเอามาวิเคราะห์พร้อมกันได้นะครับ ส่วนที่เป็น EFA นั้นจะมีการหมุนแกนครับ เพราะว่าเป็นการวิเคราะห์แบบเทคนิคของ EFA ครับ ซึ่งก็จะเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เราสามารถปรับปรุงนำมาใช้ในงานวิจัยของเราได้นะครับ ไม่ใช่ จะสามารถแยกกันได้อย่างเดียวครับ ยังสามารถนำเอา EFA และ CFA มาวิเคราะห์ร่วมกันได้ครับ ประเด็นสุดท้ายที่อยากจะแนะนำให้ท่านทราบนะครับ ก็คือการวิเคราะห์ Factor Analysis นะครับ ไม่มีการกำหนดตัวแปรต้นกับตัวแปรตามนะครับ และเป็นความสัมพันธ์แบบ Association ครับ การสกัดองค์ประกอบนะครับ ไม่สามารถระบุจำนวนรอบขององค์ประกอบที่จะสกัดได้ครับ และ Factor Analysis นะครับ เป็นสถิติตัวเดียวนะครับ ที่ใช้ในการลดจำนวนตัวข้อมูลจำนวนตัวแปรลงนะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน YouTube ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ